สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้างอีกแล้วเนาะเพราะว่าเกดนะคะมาซื้อของนะคะ เพื่อที่จะส่งไปให้ครอบครัวที่เมืองไทยนะคะ คือเราไม่ได้กลับไทยมาประมาณ2 ปีกว่าแล้ว จริงๆเกดก็ไม่ค่อยได้แบบส่งของกลับเท่าไหร่เพราะว่าค่าส่งมันก็ค่อนข้างแพงมากนะคะ แต่ว่าพอดีคุณตาน้ำหอมหมด <laughs> แล้วเขาก็แบบทวงเกดเมื่อไหร่จะส่งน้ำหอมมาเมื่อไหร่จะส่งน้ำหอมมานะคะ เกดก็เลยมาซื้อน้ำหอมส่งมาให้คุณตา ซึ่งก็ไหนๆจะส่งของให้คุณตาแล้วก็เลยจะซื้อเผื่อแบบคนอื่นในครอบครัวด้วยนะคะ ก็คือคุณแม่คุณพ่อน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยจะพาทุกคนมาดูว่าเกดจะซื้อของขวัญอะไรนะคะ ส่งไปให้ที่บ้านมากับสลิม
สวัสดีครับ
แล้วก็โครายนะคะโครายสวัสดีครับ ใครมาช็อปปิ้งให้คุณตาคุณยายนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะเกดก็อยู่โซนเสื้อผ้าเด็กวัยรุ่นนะคะ สาวแรกรุ่น <laughs> ก็คือเดี๋ยวเกดจะดูเสื้อผ้าไปให้น้องสาวนะคะ ซึ่งน้องสาวเกดเขาจะเป็นคนที่แบบแต่งตัวแบบ boy ๆหน่อยเขาจะแบบว่าไม่ใช่แบบผู้หญิงหวานผู้หญิงจ๋าเขาจะแบบออกแนวเท่ๆนะคะ ซึ่งเขาก็จะชอบใส่แบบเสื้อผ้าตัวใหญ่ๆโคร่งๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเลือกไม่ถูกเลยเพราะว่าเกดไม่ได้เจอเขาเกือบ3 ปีแล้ว <laughs> นะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะซื้อแบบไหนที่มันถูกใจเขาเกดก็หวังว่าที่เกดเลือกไปเขาจะชอบนะคะ
โอ้
ได้แล้วนะคะของน้องสาวเกดนะคะ ได้กางเกงแล้วก็เสื้อนะคะ ตอนนี้นะคะเกดก็ได้ของน้องสาวแล้วนะคะ ได้เด็กของนางคนเดียว ของคนอื่นยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูน้ำหอมนะคะ ให้คุณตาคุณแม่นะคะ ไปค่ะ ใครมากินนมนะคะ ใครกินนมอิ่มแล้ว เดี๋ยวลูกอยู่ในรถเข็นนะคะ โอเคไหม นะเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งให้คุณตาคุณยายนะคะ โอเคไหมคะ ลูกไม่งอแงนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ เด็กดีไหม เด็กดี ไปพ่อรออยู่นะคะ ทำไมวันนี้ลูกดูหน้าตึงๆอะคะ เหมือนโกรธแม่เลยเหรออ๋อ โกรธไหม ทำไมลูกหน้าใสจัง ครีมก็ไม่ได้ใช้ ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า หน้าใสมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เกดก็ได้ของพ่อของตาของน้องสาวนะคะ ซึ่งเหลือของแม่ แม่เนี่ยน่าจะซื้อเป็นแบบพวก cosmetic อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังไม่รู้เลย ครั้งที่แล้วว่าเกดส่งกระเป๋าไปให้ ก็ไม่รู้ว่าเขาใช้หรือเปล่า <laughs> ไม่เคยเห็นเขาใช้เลยนะคะ ก็เลยตอนแรกก็ว่าจะซื้อเสื้อผ้าแต่เขาก็ เสื้อผ้ามันก็คือเสื้อผ้านะคะ ก็เลย ซื้อเป็นพวกแบบ cosmetic ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะไปดูนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจอาจจะเป็นพวกครีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไป คือตอนนี้ดมน้ำหอมจนจมูกแบบไม่ได้กลิ่นแล้วนะคะทุกคน คือเก๋ก็ซื้อน้ำหอมเป็นแบบสัญชาติตุรกีนะคะ เป็นแบรนด์ของตุรกีนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวจะเอาไปให้เพื่อนแม่นะคะ แล้วก็มีพี่พนักงานที่ร้านแม่ด้วยนะคะ ก็ฝากเขานะคะ ตอนนี้ก็มีเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกคนเกดก็ยังได้ของไม่ครบเลยนะคะ ก็ <laughs> รีบมากแล้วก็สลิมไปเอารถนะคะ เพราะว่าเราเอารถไปล้าง แล้วก็ที่ล้างรถเนี่ยมันจะปิด สามทุ่มครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ สามทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงที่ศูนย์อาหารนะคะ ทุกคนคือห้างมันจะปิดแล้วเหลืออีก 20 นาทีนะคะ แต่ว่าเรายังสั่งอะไรได้อยู่เนาะสลิมหิวนะคะ ก็เลยจะมาหาอะไรกินนิดๆหน่อยๆซึ่งเกดก็จะกินป๊อปอายส์นะคะป๊อปอายเนี่ยเป็นไก่ทอดเหมือน KFC บ้านเรา แต่ว่ามันจะเป็นสัญชาติตุรกี ซึ่งอร่อยกว่า KFC มากที่ตุรกีนะ KFC แบบไม่อร่อยเลยนะคะ ถ้ามาตุรกีต้องกินไก่ป๊อปอายเท่านั้นนะคะทุกคนก็เดี๋ยวรอนะคะสลิมไปสั่งอยู่ไปซื้ออยู่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า <laughs> ซึ่งศูนย์อาหารที่ห้างนี้ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะคะ ก็คือทั้งชั้นนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นศูนย์อาหาร อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นโรงหนังนะคะ จ๊ะเอ๋ <laughs> ลูกมองอะไรมองไฟเหรอข้างบนอะ ฮะ มันมีไฟเหรอคะข้างบนนะคะ ฮะ คุยอยู่คนเดียวเลย รักนะ
Hello, can I
What do you buy for me?
Surprise.
Surprise? <laughs>
Surprise.
Surprise or surprise?
Surprise.
<laughs> เออ happy เหรอคะ อารมณ์ดีเหรอคะ อืม ก็ได้ ห้างปิดแล้วนะคะ กลับบ้านกัน Hello สวัสดีครับ ทำอะไรครับ <laughs> ตึงตึง <laughs> เออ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 จะลุกละ จะลุกละ เกดนะคะ ชอบเอาโคลายแบบมานั่งเล่นกับกระจกตรงนี้นะคะ ที่เห็นเป็นรอยๆนั่นก็คือฝีมือโคลายทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> รอยเท้ารอยมืออะไรเงี้ย ก็ชอบอุ้มเขาแล้วก็แบบไปเล่นกับกระจกตรงนั้นนะคะ เขาก็จะแบบ happy มาก คุยกับตัวเองนะคะ หัวเราะดีดาสุดๆเลยทำไมมันเหม็นๆ มีกลิ่นนิดหน่อย ลูกอื้อเหรอ อ๋อใช่เหรอ <laughs> แม่ได้กลิ่นทะแม่งทะแม่งเนี่ย อ๋อใช่เลยใช่ไหม อืออือเลยใช่ไหม อือเยอะไหม เยอะเลยเหรอ ใครจะเป็นคนเช็ดอึลูกแม่หรือพ่อเช็ดอึ ให้พ่อใช่ไหม โอเค เดี๋ยวให้พ่อเช็ดอึนะ พ่อเป็นคนเช็ดนะคะ โอ้ ถูกใจใหญ่เลยพ่อจะเช็ดอึให้ใช่ไหม
Why you love? Huh? E E.
ใครเปลี่ยนแพมเพิร์สลูกอะใครจะเช็ดอึลูกอะ
Uh-oh.
อายก อือไม่มี
Uh-oh. Don't have anything.
แล้วทำไมแม่ได้กลิ่นนะลูกตดเหรอ <laughs> ตดใช่ไหม
<laughs>
<laughs> Are you happy? <laughs> ก็ตอนนี้นะคะทุกคนเกดก็มาเช็คของนะคะ ก็เดี๋ยวจะแพ็คของเพื่อที่จะส่งไปให้ที่บ้านนะคะ ของที่เราไปซื้อมาเมื่อวานนะคะ ซึ่งก็เป็นของนิดๆหน่อยๆเพราะว่าเกดได้น้ำหนักประมาณ 4-5 กิโลนะคะ ก็ได้แบบไม่เยอะนะคะ ก็คือได้ครบของทุกคนในบ้านนะคะ ก็อันนี้เป็นกางเกงยีนนะคะของคุณพ่อนะคะ แล้วก็อันนี้ของน้องสาวเกดนะคะ ก็เป็นเสื้อแล้วก็กางเกงยีนนะคะ แล้วก็อันนี้ของคุณยายทุกคนนี่เกดจะบอกว่ายายเกดชอบมาก อันนี้มันเป็นกางเกงของคนแก่ที่ตุรกีนะคะ ซึ่งถ้าคนแก่บ้านเราเนี่ยก็จะใส่ผ้าถุงใช่ไหมคะ แต่ว่าที่ตุรกีเนี่ยเขาจะใส่เป็นกางเกง แต่ว่ามันมีความแบบใส่สบายมากทุกคนมันจะแบบโล่งๆใหญ่ๆหน่อยนะคะ ใส่แล้วแบบนั่งสบายมาก เกดก็มีประมาณ 2-3 ตัวนะคะ แม่สลิม เย็บให้นะคะ เกดซื้อไปฝากยายตอนที่เกดกลับไทยรอบที่แล้วนะคะ แล้วคือมันก็หลายปีแล้วอะเนาะเกดแล้วเขาชอบด้วยนะคะ เกดก็เลยซื้อส่งไปให้เขาใหม่อีก3ตัวนะคะ นี่นะคะ ให้เขาไปใส่แบบแทนผ้าถุงนะคะทุกคน ซึ่งคนแก่ตุรกีหรือว่าคนที่อยู่ตามแบบชนบทเขาจะใส่แบบนี้นะคะ วัยรุ่นอะไรเหมือนกันใส่ทำทรงทำสวนอะไรเงี้ยของคุณยายนะคะ3ตัว เดี๋ยวกลับไทยก็ค่อยซื้อไปให้อีกนะคะ เดี๋ยวใส่ถุงแยกไปนะคะ อันนี้เป็นของแม่เกดนะคะ มีน้ำหอมแล้วก็โลชั่นนะคะ อันนี้ก็ของคุณตาเป็นน้ำหอมนะคะ แล้วก็น้ำหอมนะคะ อันนี้เป็นรูปเป็น magnet ที่ติดตู้เย็นนะคะ เป็นรูปเกตรูปโครายรูปเกตสลินโครายอะไรอย่างเงี้ย มีแฟนคลับทำส่งมาให้เยอะมาก แล้วทีเนี้ยแม่อยากได้นะคะ แม่ก็เลยบอกว่าขอหน่อยเกดก็เลยส่งไปให้แม่6รูปนะคะ แม่ก็เอาไปติดตู้เย็นที่บ้านนะคะ ก็มีช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ขนมอันเนี้ยเป็นขนมที่แม่กับน้องสาวเกดชอบมาก เขามาตอนงานแต่งเกดแล้วเขาก็กินแล้วเขาก็แบบชอบมาก เขาก็ขนกลับไทยไปเยอะเลยนะคะ แล้วตอนที่เกดกลับไปอ่ะ เกดก็ซื้อไปฝากเขาอีก แล้วเกดก็ส่งไปให้เขาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้เขาก็อยากได้อีก <laughs> ก็เลยซื้อไปให้อีกนะคะ ก็หมดแค่นี้นะคะ ทุกคนก็คือเกดอ่ะไม่ได้กลับไทยอะเนาะก็ ซื้อของส่งไปให้เขาแทนนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยเกดก็จะไม่ค่อยได้ส่งจากตุรกีเท่าไหร่ ส่งไม่บ่อยนะคะ จากตุรกีเนี่ยเพราะว่าค่าส่งมันก็ค่อนข้างแพง เกดจะชอบแบบซื้อของจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็ส่งมากกว่าเหมือนแบบเห็นอะไรอร่อยน่าอร่อยก็จะสั่งแล้วก็ให้ส่งไปให้เขากินอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอตัวจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ เกดก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอของเกดนะคะ และเกดก็หวังว่าเกดจะได้พาครอบครัวเกดเนี่ยกลับไปเมืองไทยเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าก็เอ็นดูคุณตาคุณยายที่บ้านนะคะ อยากเจอหลานมากแล้ว แล้วพวกเราก็อยากเจอเขามากด้วยนะคะ เราไม่ได้เจอกันนานมาก ก็หวังว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันจะคลี่คลายไวๆแล้วให้เราได้ไปเจอกันไวๆนะคะ คลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ แล้วก็ไปฝาก follow Instagram Facebook Kate Ozmen ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมชมวิดีโออื่นๆอยู่ทางด้านข้างนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ